เอาฉันจะเล่าให้ฟังฉันลืมเดี๋ยวฉันอ่านข่าวบอสกันก่อน
บอสกัน
คือวันนี้ทนายวิทูลนะคะทนายวิทูลเก่งงานจำได้ไหมทนายวิทูลเนี่ยเขาเป็นทนายความของผู้ต้องขังกลุ่มของ The Icon Group
อืม
เขาก็พูดถึงกระแสข่าวที่มีภาพคือไปที่ ดี เอส ไอ ไปกู้กล้องวงจรปิดน่ะ
อ่า
เรื่องจีนเทาอ่ะก็ไปเจอคุณกันกันตะถาวรหนึ่งในผู้ต้องหาคดี The Icon ซึ่งปัจจุบันเนี่ยยังเป็นผู้ต้องหาอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพอยู่ในกล้องวงจรปิดห้อง
อ่า
วี ไอ พี จีนเทาเขาบอกว่าอยู่แบบแดนแรกรับแดนหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แดนหนึ่งแดนหนึ่งแดนหนึ่ง
คุณวิทูลบอกว่าตอนที่ได้ข่าวก็โทรสอบถามภรรยาของบอสปีเตอร์ ที่รู้จักกับภรรยาบอสกันซึ่งตอนแรกบอกไปโอนเงินแต่ไม่ใช่ของพลอยส่วนที่มีข่าวว่าบอสกันไปเดินแถวห้องลับๆจีนเทาที่มีกล้องวงจรปิดจับนั้นยืนยันว่าไม่น่าใช่เพราะเรือนจำจะให้นอนตอน สิบห้านาฬิกาห้องน้ำอยู่ในเรือนนอนอยู่แล้วทนายวิทูลบอกว่าเรื่องแบบนี้ไม่มีพวกบอสดิไอคอนกรุ๊ปไม่ได้มีการติดสินบนเพราะโดนปปงอายัดทรัพย์หมดแล้วเมื่อตอนเช้าคุยกับทนายบอสกันก็ทราบว่าข่าวที่เกิดขึ้นเสียหายมากเขาไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดอะไรขึ้นการเยี่ยมวันอาทิตย์ไม่มีอยู่แล้วถ้ามีทนายต้องทราบก็ต้องทราบจึงได้ปฏิเสธและข่าวที่ลงในเพจต่างๆว่ามีการเยี่ยมวันอาทิตย์หรือห้องเชือดนั้นก็ไม่มี
อืม
ญาติบอสกันบอกว่าเรื่องนี้สร้างความเสียหายกับครอบครัวเขามากทนายวิทูลบอกว่าเป็นการเบี่ยงเบนประเด็นเพราะตอนนี้มีข่าวผู้ต้องขังชาวจีนได้รับสิทธิพิเศษจึงมองว่าเบี่ยงมาเป็นดิไอคอนกรุ๊ปเพื่อกลบกระแส
เออ
นักข่าวก็ถามทนายบอกว่ายืนยันว่าบอสดิไอคอนกรุ๊ปไม่เคยได้รับอภิสิทธิ์หรือสิทธิพิเศษอะไรแบบห้องลับ วี ไอ พี ใช่ไหมบอกไม่เคยเราไม่มีตังค์เราอยู่อย่างไม่มีตังค์บอกว่าเรือนจำให้เยี่ยมได้ในกรณีญาตินั่นน่ะจันทร์พุธศุกร์จะเป็นคดียาเสพติดอังคารพฤหัสเสาร์เป็นคดีปกติซึ่งมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะวันนี้วันอะไรวะ
อืม วันนี้วันจันทร์
วันจันทร์จันทร์พุธศุกร์เป็นคดียาเสพติดอ๋อเรือนจำกลางคลองเปรมยังไงทุกวันก็ได้ทุกวันจันทร์ได้
จันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์แต่แต่เขาไม่ใช่คดียาเสพติดนี่
เขาลูกเขาไปเยี่ยมจันทร์พุธศุกร์ แล้วลูกเขาไปเยี่ยมบ่อยขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ไปจนคนตั้งคำถามอะตอนชั้นสิบสี่ทำไมไม่ไปอะ
เออ เออเออเออ
เออ
เออเขาบอกว่าไม่มีคือบอสที่นั่นไม่มีเลยเอออันนี้บอสที่นั่นไม่มีเลย
ไม่มีเลย จริงไม่จริงไม่รู้นะครับอันนี้ว่ากันอีกทีนึง
จริงไม่จริงไม่รู้นะคะอ่า